สวัสดีค่ะวันนี้ก็สิมาวางแนวทางหวยรัฐบาลไทยให้คือเก่าค่ะ นัดว่าสิมาวันที่สิบสี่เนาะ สิบสี่สิมีที่เด็ดให้เนาะ ที่เด็ดงวดนี้เด็ดเด็ด เพราะว่างวดที่แล้วนี่ก็ที่เด็ด วิ่งรูดสองตัวเดียวเนาะค่ะเนาะ นี่ก็มีที่เด็ดอีกคือเก่าค่ะ วิ่งรูดตัวเดียวคือเก่าเนาะเข้ามาหลายงวดแล้วล่ะ มื้อนี้ก็ให้วิ่งบนวิ่งล่างเลยได้อค่ะ งวดนี้ก็สิมีแนวทางให้เนาะ วิ่งศูนย์ค่ะศูนย์ศูนย์ตัวเดียวค่ะ บนล่างได้เลย ค่ะ นี่แหละค่ะแคปหน้าจอเอาศูนย์ตัวเดียวเนาะแต่ว่าส่วนตัวนี่เมื่อวันที่สิบเอ็ดวันหันจับคู่ให้แล้วค่ะ จับคู่ให้แล้ว แต่ว่า ตอนนี้เด่นศูนย์ตัวเดียวเลยบัดนี้ เมื่อนั้นเด่นสิบเอ็ดน่ะหนึ่งกับหนึ่งกับศูนย์เนาะ ลงให้หนึ่งกับศูนย์บัดนี้ สรุปแล้วศูนย์ตัวเดียวค่ะศูนย์ตัวเดียว สอบส่วนตัวกับสิมีศูนย์หาศูนย์สองไปศูนย์สองศูนย์สามนี่แหละสอบส่วนตัวเนาะ แล้วนี่ก็ศูนย์ค่ะ ไปจับคู่ใส่เอาผู้ใดมี มักเลขหยังกับมาจับคู่ใส่ศูนย์เด้อค่ะ เด้อค่ะงวดนี้เด่นศูนย์เนาะ จ้ะ วันที่ วันที่สิบหกเดือนสองสองพันห้าร้อยหกสิบหกเนาะไว้รัฐบาลไทยค่ะวิ่งรูดตัวเดียวศูนย์ค่ะ แคปหน้าจอเอาค่ะ แค่นั้นละค่ะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ